เออข่อยสิเป็นลูกเจ้าเด้อไปดิเนี่ยข่อยสิเป็นลูกเจ้า
ตรงไหน ตรงไหน มาตามมาตามมาลูก
เออไปไปอีแม่ไปแลนแลนนะไปเลยอีแม่อีอีแม่ แม่พาน้ำเด้ออย่าพาอย่าพาข่อยไปตายเด้อข่อยเพิ่งเกิดในสายสะดือท่านในตันเนี่ยแบบ
มีตัวปะเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยจะมีตัวหรือเปล่าน้ำตก
บ่ต้องย่านข่อยจูงอายุแบบปืนหิ้วครบมือแบบพร้อม support
มันก็มีคน
มองกวาดสายตาทั่วดินแดน เพราะว่าเฮาคือเจ้าแห่งยุทธภพ
เดี๋ยวไม่มีคน
แม่นบ่ไอ้
เมียนแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้เหรียญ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 เก็บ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  ข่อยเสียวไปแลกของ
ไปเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปืดไอ้ไอ้กูกูว่าเฮาก็มี skill play หลายเด้ skill skill play เฮานี่ก็แบบว่าแบบอันดับหนึ่งอ่ะแม่งเข้ามาแลนขอบวงเสือโคตรแม่งนี่ คอยแบบ
จะดาว
ความ support ไอ้เสมอไอ้ไอ้ไปเลยไอ้กูล่อกูล่ออยู่ล่อหิ้ว มึงเฮ็ดอีหยังดิไอ้ ไอ้
เจ็บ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 
ไอ้โคตรแม่มึงดิไอ้มึงตายหาโคตรมึงดิโอ้ยไอ้ มึงถึงเม็ดเดียวโอ้สุดยอดเลยไอ้โอ้ยโอ้ยตุดตุดกูกูมีโกไลเดอร์
มันมีโอไลออนไงมันมีโอไลออน
กูล่ออยู่ล่อหิ้ว ไอ้จ้ากลัวข่อยมาแล้ว ข่อยมาแล้วเออเออไอ้กูถือกระเบิดไอ้
ชาร์จมันชาร์จ
ไอ้ ไอ้ไอ้กูถือกบกูถือกบกบสวมข่อยไอ้บ่ต้องห่วงข่อยซีเซฟไอ้เสมอถึงแม้ว่าข่อยสิบ่มีหิ้วก็ตาม